ภาพนี้ขอกลับไปด้วยได้ป่ะเนี่ย คิดถึงวันเก่าๆ ตอนนี้ยังอ้วนอยู่นะใส่แว่นอยู่ ยังไม่ทำเลสิก ตัวผมเองก็ มีลูก2 คน คนโตเป็นผู้หญิง คน เล็กเป็นผู้ชาย ชีวิตนี้ก็อยู่ได้มีกำลังใจก็เพราะมีลูก อันนี้โชคดีถ่ายตอน หลัง อ่านคำพิพากษาแล้ว ก็เลยมีรอยยิ้มกัน นี่ตอนอยู่ประมาณป.5 ป.6 นะถ่ายที่บ้าน ตอนเด็กๆก็อยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ ผมเป็นลูกคนโต มีน้องอีก2 คน คุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยก็เลี้ยงดูผมมาอย่างดีให้โอกาสไม่เคยลำบากค่อนข้างจะถูกตามใจเยอะด้วยแต่ก็โชคดีที่ผม ไม่ได้ทำให้ท่านผิดหวังเรียนหนังสือเกเรบ้างนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็เรียนจนจบสืบต่อ ธุรกิจ จากท่านได้ท่านทำไว้เท่าไหร่ท่านยกส่งต่อมาให้เราก็ทำให้ ใหญ่โต มั่นคงมากยิ่งขึ้น นี่เป็นภาพตอน รับตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี เมื่อ4 ปีที่แล้ววันนั้นเป็นวันเข้าเฝ้าถวายสัตย์ก่อนที่จะไปเข้าเฝ้าก็ แวะไปกราบคุณพ่อคุณแม่ครับขอพรท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล ผมขี้เกรงใจคนเหมือนพ่อ ผมใจร้อนเหมือนแม่แม่ใจร้อนนิดหน่อย แต่ว่า ประเภทโกรธง่ายหายเร็วมองโลกในแง่ดี ภาพนี้ขอกลับไปด้วยได้ป่ะเนี่ย ภาพนี้เป็นภาพที่สมัยทำงานยังเป็นวิศวกรอยู่นะเห็นไหมฮะถือ หมวก ในช่างอยู่เลยนะนานมากแล้วประมาณ20 กว่าปีแล้ว คนที่อยู่ในภาพนี่ไม่อยู่หลายคนแล้ว คิดถึงวันเก่าๆ ตอนนี้ยังอ้วนอยู่นะใส่แว่นอยู่ ยังไม่ทำเลสิก ตัวผมเองก็ มีลูก2 คน คนโตเป็นผู้หญิง คน เล็กเป็นผู้ชาย อยู่ด้วยกันมาก็เหมือนเป็นเพื่อนกัน ไม่ใช่เป็นพ่อลูกเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าใครกลัวใคร รูปนี้ก็เป็นรูปที่ น่าจะที่สวิตเซอร์แลนด์ ไปร่วมงานรับปริญญาของลูกสาว จบด้านการโรงแรมชีวิตนี้ก็อยู่ได้มีกำลังใจ มีความสุขก็เพราะมีลูก รูปนี้ที่ไหนรู้ไหม ไปเป็นเพื่อนคุณเนวิน ตอนนั้นไปขึ้นศาลตอนนั้นท่านถูกกล่าวหาคดีเรื่องกล้าอย่าง แล้วก็ไปฟังคำพิพากษา ของศาลอันนี้โชคดีถ่ายตอน หลัง อ่านคำพิพากษาแล้ว ก็เลยมีรอยยิ้มกันคือสมัยก่อนเนี่ยผมจะทำงานใกล้ชิดกับคุณเนวินเพราะว่า เป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาล ด้วยกันมา แต่พอคุณเนวินถอยฉากออกไป แล้วผมก็มาเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ผมก็ทำงานกับน้องชายคุณเนวินก็คือคุณศักดิ์สยามชิดชอบซึ่งทำหน้าที่เป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย